สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวงพากินอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ Knight of Swords แสดงว่าในความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาน่าจะมีความแตกต่างกันทางด้านหน้าที่การงานและก็ความคิดมากๆเลยนะ ดูต่างวัยกันด้วยนะคะ เขาอยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะโทรมาหา อยากที่จะติดต่อคุณในความสัมพันธ์นี้เขาไม่อยากให้คุณ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ หรือว่าเขารู้สึกว่า คุณด่วนตัดสินใจหรือว่าใจร้อนมากเกินไปอะนะ เลือกที่จะตัดเลือกที่จะจบกับเขา สำหรับใครบางคนก็น่าจะทะเลาะกันนะคะ เขาอยากที่จะเคลียร์อยากที่จะเดินทางมาหานะ อยากที่จะมาหาคุณตอนนี้เวลานี้เลย คนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ เป็นชาวเมถุนตุลกุมก็ได้นะ คนคนนี้เป็นคนที่รักอิสระนะ มีไอเดียนะทำงานอะไรที่มันต้องใช้ความคิดตัดสินใจนะคะ ณขณะนั้นก็ได้ เห็นไหมมันเป็นสัญลักษณ์ของนกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แสดงว่า อาจจะเป็นสิ่งที่เขาคิดกับคุณเนาะเขารู้สึกว่า เขาไม่สามารถที่จะบังคับคุณได้นะคะ คุณมีความคิดเป็นของตัวเองมีอิสระ อยากที่จะทำอะไร อยากที่จะคิดอะไร อยากที่จะพูดอะไรก็สามารถที่จะจัดการได้นะคะ รู้สึกว่าอยากเดินทางมาหาคุณนะ อยากเคลียร์รู้สึกว่ามันไม่โล่งก็ได้นะคะ หลังจากที่คุณกับเขาทะเลาะกันหรือว่าเงียบหายจากกันไปอะนะ แต่คนคนนี้รู้สึกว่าคุณเก่งนะ คุณเก่ง คุณเลือกที่จะเงียบ คุณเลือกที่จะตัดเขานะคะ แต่บางทีมันก็มีอารมณ์แบบพร้อมปะทะใส่กันก็ได้นะ หรือเขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยที่จะกล้านะคะ ไม่ค่อยกล้ากับคุณอะ บางทีในความเงียบของคุณมันทำให้เขากลัว หรือมันทำให้เขาไม่กล้าที่จะเข้าหา อาจจะรอสัญญาณจากคุณก็ได้นะคะ Judgment เห็นไหม มีความต่างวัยจริงๆ เขารู้สึกว่าคุณดูเป็นอิสระนะคะ คุณดูเก่ง คุณดู เหมือนตัดจบกับเขา คุณดูเหมือนไม่สนใจเขา ตอนนี้ในตอนที่คุณกับเขาทะเลาะกันหรือมีความไม่เข้าใจกันนะคะ เขาก็อยากให้คุณให้อภัยเขาก็ได้นะ ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณให้อภัยเขาหรือยัง เหมือนเขาอยากที่จะติดต่อนะ ดูเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่เกษียณแล้วก็ได้นะ ชอบฟังเพลง ชอบร้องเพลง หรือว่า มีอายุที่แตกต่างกับคุณมาก มีอิสระนะคะ คนคนนี้นะ Judgment แสดงว่าอยากติดต่ออยากสื่อสารกับคุณก็ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยส่งบทเพลงถึงกันก็ได้นะ เป็นความต่างวัยมากๆนะคะ อาจจะมีหน้าที่การงานดีนะ เพราะว่าดูเห็นเขายังใส่หมวกอยู่นะคะ แสดงว่าเขามีสิ่งที่ต้องคิด สิ่งที่ต้องทำนะคะ สิ่งที่ต้องจัดการก็ได้ อาจจะมีลูกน้องบริวารก็ได้ คนคนนี้อาจจะ ถ้าไม่ได้เกษียณก็ ดูมีอายุแล้วก็เป็นคนทางไกลนะคะ หรือคุณกับเขาเคยมีปัญหาเคยมีประเด็นกันอย่างเงี้ยนะ Judgment แสดงว่าเป็นคนที่รอบรู้นะ เป็นคนที่ดูมีประสบการณ์สูงมากๆเลย ผ่านเรื่องราวอะไรมาหลายๆอย่าง สิ่งที่คนที่อยู่ในใจคุณนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณแม่หมอมองว่าเขาดูเป็นคุณเป็นคนเก่ง คุณดูมีประสบการณ์สูงนะคะ หรือคุณดูมีอิสระในตัวเอง รู้สึกว่า คุณกำลังจะปล่อยเขา หรือคุณกำลังจบกับเขา หรือคุณเป็นคน คือในความรู้สึกเขาหลังจากที่คุณกับเขาทะเลาะกัน เขารู้สึกว่าคุณไม่แคร์เขาเลยอะ่ะ จนเขารู้สึกว่าอยากจะติดต่อ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เห็นไหมในความสัมพันธ์เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ คุณเป็นคนที่ใจดีนะ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขเห็นไหม อยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดีอะ ทำให้เขาหัวเราะ ทำให้เขายิ้มได้นะคะ เป็นคนที่มองการไกลอะนะ เป็นคนที่มองแล้วก็เดินไปข้างหน้านะ เป็นคนที่มีจุดหมาย เป็นคนที่มีเป้าหมายนะคะ เขารู้สึกว่าคุณ Judgment แม่หมอมองว่าคุณผ่านเรื่องราวอะไรมาหลายๆอย่าง จนคุณเข้าใจชีวิตนะคะ คุณเข้าใจโลกเลยนะ Judgment อะเคยผ่าน ปัญหาชีวิตหรือปัญหาที่หนักๆมาแล้วก็ได้นะคะ จนเข้าใจผู้คนเข้าใจความคิดหรือว่า รู้สึกว่าอยู่กับตัวเองได้นะคะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสัตว์ อยู่กับ สิ่งที่ตัวเองคิดอะนะ สามารถที่จะเริ่มใหม่ สามารถที่จะจัดการอะไรหลายๆอย่างได้นะ เนี่ย Knight of Swords คุณมีความคิดที่มั่นใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเองสุดๆนะคะ อนาคตอะนะคุณรู้สึกว่าคุณปล่อยวางมากขึ้น หรือคุณรู้สึกว่ามันไม่แน่นอนนะคะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำในณขณะนี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดี หรือเป็นการ เรียกอะไรนำเอาประสบการณ์นำมาปรับใช้ในชีวิตก็ได้นะคะ เห็นไหม Judgment อ่ะเป็นคนตอนนี้น่าจะเริ่มใหม่หรือว่าน่าจะผ่านอะไร น่าจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก็ได้นะคะ ผ่านช่วงเวลาที่กดดัน ผ่านช่วงเวลาที่ต้องสู้ ผ่านช่วงเวลาที่ต้องจัดการความคิดของตัวเองอะนะ เห็นไหม จนตอนนี้เป็น Judgment แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ปล่อยวางแล้วก็ปล่อยเขาเหมือนไม่ได้อยากที่จะมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วนะคะ แต่ในความสัมพันธ์นี้ Judgment แม่หมอก็มองว่าคุณดูอารมณ์ดีขึ้นคุณดูใจเย็นขึ้นคุณมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกลางขึ้นก็ได้นะคะ เริ่มต้นเหมือนเปลี่ยนมุมมองก็ได้นะ หาความสุขหรือว่าใส่ใจในความคิดของตัวเองมากขึ้นนะเห็นไหม The Sun เนี่ย มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะคะแสดงว่าในความคิดหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะ คุณทิ้งไว้ข้างหลังหรือว่าความกดดันอะนะคุณพยายาม ยิ้มหรือพยายามสดใสหรือพยายามมองในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงก็ได้นะคะเห็นไหมอยู่กับธรรมชาตินะอยู่กับผู้คนที่ให้ความสุขอยู่กับผู้คนที่คุณรักจริงๆสิ่งที่เขาคิดกับคุณแม่หมอมองว่าเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันได้พลังงานบวกมันได้ความคิดมันได้ความสดใสนะคะมันได้รับสิ่งดีๆนะมันได้รับคุณค่านะคะมันได้รับประสบการณ์ก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้รู้สึกว่า <coughs> หลังจากที่คุณกับเขานะคะเงียบหายกันไปมีเรื่องมีปัญหาที่ต้อง ห่างไกลกันอะนะเขาก็รู้สึกทบทวนนะคะ กับอะไรหลายๆอย่างก็ได้นะเห็นไหม ความสุขและเสียงหัวเราะของคุณมันยังอยู่ในความคิดของเขาจนเขาอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะแต่บางทีในบางโอกาสหรือว่าในณ การเป็นอยู่ก็ได้นะคะหรือว่าการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมันมีความแตกต่างกันนะ ด้วยอายุด้วยหน้าที่การงานอย่างเงี้ยนะ คนคนนี้ก็อยากที่จะให้ความสุขให้ความอบอุ่นนะคะหรือรู้สึกถึงกันก็สามารถที่จะยิ้มได้นะคะคุณเป็นความสดใส คุณเป็นความสบายใจของเขานะคนคนนี้อยากที่จะเริ่มต้นใหม่อยากที่จะกลับมาหาอยากที่จะมีสิ่งดีๆก็ได้นะคะอยากที่จะมีกันและกันอ่ะ แสดงว่าคนคนนี้ดูมีเสน่ห์มากนะคะดูเก่งแล้วก็ดูมีความสามารถด้วยบางคนมีชื่อเสียงนะคะ มีชื่อเสียง หรือว่าใครๆก็รู้จักเขา คือเขาไม่กล้าที่จะแสดงออกนะ คนที่อยู่ในใจของคุณเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง คุณก็ดูเก่งด้วยนะคะดูมีความสามารถ ดูเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ก็ได้นะคะสำหรับใครบางคนก็อาจจะ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้นะคะบางคนอยู่ในสื่อออนไลน์นะคะ หรือบางคนมีอายุเยอะแล้วเกษียณแล้วก็ได้นะอยู่เรียกอะไรท่องเที่ยวหรือว่า สร้างความสุขนะคะอยู่กับครอบครัวก็ได้เหมือนเขารู้สึกอะรู้สึกดีมากๆรู้สึกว่า คุณดู happy คุณดูมีความสุขคุณดูเริ่มต้นอะไรแบบใหม่ๆนะคะในคนที่เคยมีประเด็นกันหรือในคนที่เคยทะเลาะหรือจบกันมานานแล้วเขารู้สึกว่าคุณดู happy คุณดูมีความสุขเหมือนคุณดู คุณดูไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่มันเคยทำร้ายจิตใจคุณแล้วอะเห็นไหม Judgment แม่หมอมองว่า ไพ่ Judgment ขึ้นต้องคนที่เคยผ่านอะไรหนักๆมานะคะ เคยผ่านความเศร้าเสียใจนะคะ หรือเคยผ่านความเป็นความตายมาอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูมีประสบการณ์สูงดูปล่อยวางในชีวิตก็ได้นะคะ หรือบางคนรู้สึกว่า สิ่งที่ผ่านเข้ามาในประสบการณ์อะนะมันเป็นบทเรียนก็ได้ เป็นบทเรียนที่ดีนะคะ เป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะ เข้าใจ ธรรมชาติหรือเข้าใจ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ อยู่กับความสุข อยู่กับตัวเองมากขึ้น อยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะคะ เห็นความสำคัญของ สิ่งที่มันอยู่รอบตัวมากขึ้นนะคะ เห็นไหมเมื่อก่อนอะนะอาจจะอยู่กับความกดดัน หรืออาจจะอยู่กับความ สิ่งที่คิดหรือสิ่งที่ทำอะนะรู้สึกมันกดดันหรือรู้สึกว่าปัญหารอบๆตัวนะมันมีเรื่องให้ต้องเคลียร์ให้ต้องจัดการก็ได้นะคะ สำหรับใครที่ยัง เรียกอะไรนะที่ยังไม่มี judgment หรือว่ายังไม่เข้าใจในความคิดของตัวเองแม่หมอว่าเร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีการเข้าใจหรืออาจจะมีการ มองในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่แบบดีขึ้นหรือเข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหม The Emperor สิ่งที่เขาคิดกับคุณ คนที่อยู่ในใจคุณและสิ่งที่เขาคิดกับคุณแม่หมอมองว่า คนคนนี้อาจจะดูมีความแตกต่างเห็นไหมเก่งนะคะ ดูแตกต่างกันทางด้านความคิดนะ ทางด้านอารมณ์ก็ได้ The Sun แล้วก็ Emperor มีเสน่ห์สุดๆเลยนะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณเขาก็รู้สึกว่าคุณเก่งอะนะคุณไม่กลัวเขา คุณยอมหันหลังหรือคุณยอมจบหรือคุณเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะหันหลังก็ได้ โดยที่ไม่สนใจเขานะคะ คนคนนี้ เขากำลังคิดเขากำลังวางแผนกำลังไตร่ตรองก็ได้ อยู่ในอำนาจนะคะ ดูมีประสบการณ์สูงนะคนคนนี้นะคะ ดูเป็นผู้นำนะใครๆก็ให้การยอมรับ ในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ จุดที่เขาอยู่นะคะ มัน ใครๆก็เรียกยากที่จะไปอยู่ในจุดนั้นนะคะ มันยากนะเขาสู้ด้วยตัวเองหรือว่า อะไรหลายๆอย่างนะคะ คนคนนี้ดูมีความมั่นใจดูมีเสน่ห์ดูเก่งก็ได้นะ เขาก็มองว่าคุณเก่งเหมือนกันนะ คุณไม่แคร์คุณไม่สนเขาอะนะตอนนี้เขากำลังคิดกำลังวางแผนหาวิธีอยู่ก็ได้นะที่จะจัดการคุณอะ ไม่ใช่จัดการแบบนั้นที่จะเข้าหาคุณประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือจะทำยังไงให้คุณแบบ ยอมเขาอะ <laughs> เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเก่งนะคะ คุณก็ดูมีอำนาจเหมือนกันนะ ดูมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะ หรือบางคนแบบ ทำงานแต่ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมีความคิดเป็นของตัวเองอ่ะสามารถที่จะจัดการความคิดของตัวเองได้นะ รู้สึกว่าปล่อยวางรู้สึกว่าไม่สนไม่แคร์นะคะ เนี่ยสองถ้วย สิ่งที่เขาคิดกับคุณแม่หมอมองว่าเขาอยากที่จะคืนดีนะคะ อยากที่จะมีเวลาอยู่กัน2 ต่อ 2หันหน้าเข้ามาคุยกันนะ ปรับความเข้าใจกันไม่ต้องให้คุณกับเขาต้องทะเลาะกันอะนะเขารู้สึกว่าเสียงหัวเราะหรือว่า รอยยิ้มนะคะสิ่งที่สร้างความสุขให้กับเขาเวลาเขาได้เจอคุณอ่ะมันทำให้เขา แบบอยากจะมีโมเมนต์นั้นอีกครั้งก็ได้ในคนที่เคยเจอกันแล้วนะคะเห็นไหมจาก Emperor เป็นสองถ้วย เขาอยู่กับตัวเองอยู่กับการเคร่งเครียดอยู่กับการทำงานอยู่กับการจัดการอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะ พอไม่มีคุณแล้วนะคะเขาก็รู้สึกว่า มันเงียบก็ได้มันทำให้เขากดดันก็ได้หรือมันทำให้เขารู้สึกว่า ความสุขที่เขาต้องการคือคุณจริงๆนะคะสำหรับใครบางคนถ้าไม่ได้ทะเลาะกันแม่หมอก็มองว่า อาจจะมีการนัดเจอก็ได้นะคะนัดดริงก์หรือ อยากที่จะมีเวลาส่วนตัวอยู่กัน2 ต่อ 2มากขึ้นสำหรับคนที่ไม่ได้ทะเลาะกันนะหรือสำหรับคนที่คุยออนไลน์นะแม่หมอมองว่าอาจจะเจอคนทางไกลนะคะ เจอคนทางไกลนะดูเกษียณดูมีอายุแล้วก็ได้นะ อยากที่จะอยู่กับคุณนะคะ อยากที่จะ เขาเรียกอะไรอะ เริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะหลังจากชีวิตนะคะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือช่วงเวลาที่รู้สึกว่า เขาเรียกอะไรอยู่กับความกดดันอยู่กับสิ่งที่ตัวเองคิดมากเกินไปนะคะ คนคนนี้นะ รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วสบายใจนะเขาเหมือนต้องการความสบายใจอ่ะคนคนนี้อยู่กับ อะไรที่มันหนักๆมาเยอะนะคะเห็นไหมบางคนปล่อยวางหรือบางคนแบบ ถ้ากำลังหาคู่ออนไลน์นะคะคุณจะเจอที่แม่หมอบอก เกษียณหรือว่าดูมีอายุหรือคนทางไกลก็ได้นะ รู้สึกว่าคุณถูกใจเขานะคะสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มนะคะ เห็นไหมบางคนจะมีลูกด้วยนะบางคนจะได้แต่งงานแล้วก็มีลูกนะคะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวนะ บางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะแต่ดูมีลูกติดเนี่ย เนี่ยคนที่เงียบหายไปจากคุณตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้าง The Fool โอ้โห The Sun แล้วก็ The Fool อันนี้ Knight of Swords คนคนนี้รู้สึกว่าคุณดูมีอิสระนะคะ หรือในความสัมพันธ์เนี่ยนะเขาคุณเก่งคุณสามารถที่จะเผชิญหน้าคุณสามารถที่จะอยู่กับความเสี่ยงได้นะอยากที่จะมีสถานะก็ได้นะ หรือรู้สึกว่าคุณดูไม่สนไม่แคร์เหมือนคุณไม่อยากมีใครเหมือนคุณไม่อยากมีเขานะคะเห็นไหม ในความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเสี่ยงสำหรับเขาก็ได้นะคะคนคนนี้อาจจะมีชื่อเสียงหรืออาจจะมี หน้าตาทางสังคมเห็นไหมเป็นคนทางไกลก็ได้ Knight of Swords แล้วก็ The Fool สิ่งที่เขาคิดกับคุณอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์นะอยากมีสถานะ แต่รู้สึกว่าเหมือนคุณแบบ เหมือนคุณยังต้องการเขาไหมเหมือนคุณยังอยากที่จะมีเขาไหมประมาณนี้นะคะกับคนคนนี้นะ เนี่ย เห็นไหมเขาอยากที่จะมีสถานะกับคุณนะคะไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องจบกันอะหรือเขารู้สึกว่าคุณดูปล่อยวางคุณดูไม่สนไม่แคร์เห็นไหม The Fool อะ มันเป็นไพ่ที่แบบเขารู้สึกว่าคุณเหมือนไม่สนไม่แคร์เขาเลยอะ เหมือนตัดเขาได้เหมือนไม่สน เหมือนเขาอยากที่จะเริ่มต้นอยากที่จะกลับมานะคะ อยากที่จะสร้างสถานะกับคุณก็ได้ Hanged Man โอ้โห Judgment Hanged Man แตกต่างกันมาก ดูมีอายุนะคะแตกต่างกันทางด้านความคิด เชื้อชาติภาษาเห็นไหมจุดที่เขาอยู่นะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะคะเขาอาจจะอยู่มานานนะ เขารู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึกหาทางออก แต่รู้สึกว่าจัดการแบบปัญหาไม่ได้อะเขารู้สึกว่าเขาจบหรือเขาออกมาจากจุดนั้นไม่ได้นะคะสำหรับใครบางคู่นะ ทั้งๆที่เขาอยากที่จะเป็น The Fool มากเลยอยากที่จะ เรียกอะไรอะ happy หรืออยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะแต่สำหรับใครบางคู่มันเป็นแบบ Hanged Man ไง สิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเคลียร์อยากที่จะจัดการก็คือแบบ เหมือนปัญหานะคะ ที่มันอยู่ในตัวหรือปัญหารอบๆตัวเขาอะหรือสิ่งที่เขามีอะเขาคิดเขาหาทางออกไม่ได้นะคะ เขาเคลียร์ตัวเองไม่ได้นะทั้งๆที่อยาก judgment อะ judgment แล้วก็ the Hangman เห็นไหม เขาอยากที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะแต่บางคู่นะคะเขาไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้ หรือเขาไม่สามารถที่จะเป็นอิสระจริงๆอย่างที่คุณต้องการได้นะ ดูมีความแตกต่างนะคะ เนี่ยความสัมพันธ์นะคะหรือความรู้สึกเขาได้แต่แอบคิดก็ได้นะ ได้แต่แอบส่องในความสัมพันธ์อะเจ็ดดาบนะคะแสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่สามารถเปิดเผยได้คนคนนี้ เห็นไหม The Sun แล้วก็เจ็ดดาบ หน้าที่การงานนะคะ หรือความรู้สึกหรืออะไรหลายๆอย่างเขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ อาจจะมีผลกับชื่อเสียง หรืออาจจะมีผลกับการงานการเงินของเขาก็ได้นะคะ เนี่ย ความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาอยากที่จะง้อนะ อยากที่จะบอกรัก อยากที่จะส่งข้อความนะ อยากที่จะเดินทางมาหานะคะ เห็นไหมอยากส่งข้อความมาง้อบอกรัก ขอคืนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พาไปดื่มไปดริงก์หรือว่าพาไปแบบ happy กันอะ พาไปแบบว่าสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะก็ได้เห็นไหม Emperor แล้วก็หนึ่งถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกเขาได้แต่เก็บความคิดก็ได้เห็นไหม เนี่ยในความคิดของเขาเป็นหนึ่งถ้วยอะ แสดงว่าเขาอยู่กับคุณแล้วก็มีความสุขนะคะ อยากที่จะง้ออยากที่จะบอกรัก อยากที่จะคืนดีแม่หมอมองว่าถ้าใครที่ทะเลาะกันอะ เดี๋ยวก็มานะคะ เพราะว่าความรู้สึกมันไม่ได้ตัดมันไม่ได้จบนะ อยากที่จะง้อนะคะ อยากที่จะบอกความรู้สึกดีๆ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยสำหรับใครบางคนจะได้แต่งงานด้วยนะ จะได้แต่งงานนะคะ หรือสำหรับใครบางคนในความสัมพันธ์อ่ะ มันไม่สามารถเปิดเผยได้ ถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหมรักคุณไหมมันเป็นหนึ่งถ้วยในความรู้สึกเขาชอบ แต่ว่าจุดที่เขาอยู่เห็นไหม7-8ด้วยหน้าที่การงานการเงินก็ได้นะ ไม่สามารถที่จะแสดงออกได้นะคะ เป็นแฮงแมนอีก จุดที่เขาอยู่มานานแล้วก็เขารู้สึกว่าไม่สามารถที่จะดิ้นไปไหนได้แล้วนะคะ ด้วยชื่อเสียงด้วยความแข็งแกร่งด้วยธุรกิจก็ได้นะคะ บางคนนะ